ข้าแต่หัตถาผู้ครองพิภพอันศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่ปกป้องดาบแห่งแสงทั้งเจ็ดอันทรงอานุภาพยิ่งกว่าอาวุธใดๆในจักรวาลข้าขอนำดาบไปปราบอธรรมได้จงอนุญาตด้วยเถิด
ดาบเจ็ดสี ส่งตำรานั่นมาให้เรา
ให้เราตายซะดีกว่า เฮ้ย นี่เสด็จพ่อทรงถีบเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย
แยกย้ายกันไปหา จะไม่มีใครได้ไปไหนทั้งนั้น
เอ้าถ้าผีไม่มีเนี่ยไอ้แก้วคงเห็นไปนานแล้วเจ้าค่ะ
อะไรจริงเหรอ มันกลัวอะไรกัน
รอแก้วด้วย
เฮ้อไอเราก็เท่ซะด้วย ทีนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นกันเลยทีนี้
ดาบเจ็ดสี แรงฤทธิ์ พิชิตมา